สวัสดีครับ ผม Sahtit ในช่อง Sahtit BKK นะ สำหรับวันนี้เราจะมาแข่งขันเดาะฟุตบอลกันนะครับชิงเงินรางวัล เงินรางวัลในวันนี้ได้รับการสนับสนุนจากคุณสุพันธ์วิบูลย์มานะท่านเป็น ผู้บริหารของสโมสรโรตารี่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นเป็นกรรมการกลุ่มโมโจ ในโครงการของคุณสุติชัยนะครับสุติชัยไลฟ์โมโจแลบนะครับ เงินรางวัลในวันนี้นะที่หนึ่งนะครับ ถ้าเดาะได้หนึ่งร้อย ครั้งโดยไม่ตกเลย <laughs> จะได้ ห้าร้อยบาทร้อยครั้งแบบว่าใช้มือจับนะครับ ก็จะมีรางวัลเป็นลูกฟุตบอลนะครับ วันนี้เรามาชมกันว่าน้องๆจะเดาะฟุตบอลได้เงินรางวัลกันหรือเปล่า ทดสอบทดสอบ นี่ทดสอบ สอง <laughs> สาม สิบทีเหรอสิบทีได้สิบบาท เดาะฟุตบอลหนึ่งร้อยครั้ง หนึ่งสอง สี่ สองสามสี่ เจ็ดแปดเก้า สิบเอ็ดสิบสอง ห้าสิบ สาม หกเจ็ด แปด หกสิบ สิบ
และอือ
เจ็ด สิบเจ็ด ร้อย ใช้มือจับ หนึ่งร้อยครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปดเกือบเนี่ยถ้าตกไม่ได้นะ เก้า ยี่สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สามสิบ สามเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สาม สี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ สิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ
หกสิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก
หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม แปดสิบ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า
แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม สิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด
แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด สิบสอง เก้าสิบสาม สี่ สิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย
ว้าว อุ้ยคนดังตบมือ
อ่าถ้าถ้าดอเราจับแบบนี้ได้ลูกบอล
ไอ้คนเขาก่อน
ถ้าเตาะถ้าเดาะแบบไม่จับเลยร้อยครั้งได้ตังค์ห้าร้อย
ไม่เอาโดนอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาห้าร้อย
ไม่แพ้
แต่ถ้าว่าได้เดาะแบบจับจับอ่ะ ยี่สิบครั้งได้ตังค์ยี่สิบบาท
เดาะแบบนี้ได้ไหมแบบใช่เงี้ย จับอ่ะเนี่ยจับอ่ะมันเจ็บแผล
แต่ถ้าแต่ถ้าเดาะเราจับอ่ะ ร้อยห้าสิบครั้งนะได้ตังค์ร้อยหนึ่ง
โอ้ห้าสิบพังไปตังร้อยหนึ่ง
เออ
กล้องเป็นพยานเลยนะ
ต้องเป็นพยานนะครับ
พยานนะ
ห้าสิบครั้ง
พยานนะ
มาครับ ขอก่อนครับห้าสิบครั้ง
เออ เอาใคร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 เริ่มก่อน
ขอ
ไอ้ว่ามานี่โอนให้ออกดีกว่าเฮ้ยเอาแบบอายุน้อยก่อนดีกว่าไหม
อุ้ย โอ้โห
เอาแบบอายุน้อยก่อนดีกว่าไหม ใครใครเป็นเป็นอายุน้อยของเขา
ชัด
<laughs> ชัดก่อนใช่ไหม
ไอ้ชัดมึงอายุเท่าไหร่
ไอ้นิวเนี่ยไอ้นิวไอ้นิวใกล้ฉัน
ชัดเอาแบบไหน
ไอ้ชัดมึงอายุเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
หนึ่งร้อยที
ชื่ออะไรครับ
ชาติค่ะ
ฮะ
ชาติค่ะ
จะใจพูดดังๆชื่อจริง
ชาติ สวัสดีค่ะ
เด็กชาย
เด็กชายเจ้าตัวไหนค่ะ
อะไรนะชื่อนามสกุล
เด็กชายเจ้าตัว เอ๊ะ
เด็กชาย
เด็กชาย
เด็กชายอะไรนะ
เด็กชายเจ้าตัวไหนค่ะ
โอ้ยชายชัชวานชัชวานอะไรนะ
ด่านกลาง
ด่านกลางด่านกลางชัชวาลด่านกลาง
ด่านกลาง ชัชวานด่านกลาง อายุเท่าไหร่
อืมแปด
แปดเออวันนี้วันนี้จะล็อกกี่กี่ครั้ง
หนึ่งร้อยครั้ง
หนึ่งร้อยครั้งเอาแบบจับหรือไม่จับ
จับ
โอเค
อ่าหนึ่งร้อยข้างได้แล้ว
นับแล้วนับ สิบเอ็ด สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเออ
มันเอากี่ค่ะ
ว้าถูก <laughs> ไม่ได้ครับ
เลิก เลิกมันเอากี่ค่ะ
ชัดบอกอย่าร้อยครั้งถ้าร้อยครั้งแบบจับได้ลูกบอล ถ้าร้อยครั้งแบบไม่จับเลยได้ตังค์ห้าร้อยแบบน้าอึ่งดอเนี่ย แต่ถ้าแบบนี้ ได้ลูกบอล
ให้พี่วาก่อนได้ไหม
เออ
ไม่นิวอายุน้อยสุด
แต่ถ้าห้าสิบครั้งแบบจับนะ ห้าสิบครั้งแบบจับนะ ได้ตังค์ร้อยหนึ่ง
เป็นพยานนะกล่อง
เออ
เอาแค่ใส่ไม้ยังไม่
แต่ถ้า ยี่สิบครั้ง ไม่ใช่ถ้ายี่สิบครั้ง
ได้ตังค์ยี่สิบบาท
เออได้ตังค์ยี่สิบบาท
สิบครั้งได้พี่วา
ไม่ได้ไม่ให้แล้ว
ได้เลย
เปลี่ยนใจแล้ว เออ เอาใครใครคนต่อไป
สองอายุน้อยสุด
มา
สองเหมือนกัน แต่ว่าใครว่าสามใครว่าปอแหละ สี่
ชื่อชื่ออะไรครับ บอกบอกกล้องหน่อยผมชื่ออะไร
เด็กชายภูมิชาลง
ฮะ
เด็กชายภูมิชาลง
ภูมิน
เด็กชายปนง
ปวินชานรงค์ชื่อเล่น
นิว
นิววันนี้ด็อกกี่ที
อายุเท่าไหร่เด้อายุเท่าไหร่
ห้าสิบ
อายุเอออายุเท่าไหร่
แปด
แปดเดี๋ยวห้าสิบ
ชัดเจ็ด
เออ <laughs> ชัดบอกแปด
เออยังไม่ผ่านเปิดแล้ว
อ่าถ้าเดาะห้าสิบทีแบบจับใช่ไหม ได้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาท เริ่ม
เริ่มดิ เริ่ม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เอ้ยสบายสบาย เราแบบน้าอึ่งดอนเนี่ยง่ายๆไปเรื่อยๆ เออ วงกว้างวงกว้างไม่ต้องห่วงยี่สิบสอง เออ รองเท้าใครวะเนี่ย สิบเจ็ด สิบแปด ไอ้ชัดได้กี่ทีวะ
ต่อดิต่อดิ
ได้เท่าไหร่
เจ็ด
เออ ยี่สิบแปด
ชัดมึงได้กี่ มึงได้กี่จำไม่ได้
สามสิบ
สามสิบ ได้สามสิบ สามสิบว่าได้ยี่สิบบาทใช่ไหม อ่ะรับรางวัล
ครับไปไปหากล้องครับไปหากล้อง
รับรางวัล
ไปหากล้องครับขอบคุณครับพ่อ
<laughs> ได้กี่ที
สาม
สามสิบแสดงว่าเกินยี่สิบใช่ไหมได้ยี่สิบบาท
ขอบคุณครับก่อน
เอ้ยปรบมือปรบมือปรบมือ เออใครคนต่อไป ชาติได้กี่ที
ไอ้ชัดได้
สิบ
ยี่สิบเก้า
ฮะ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าหรือสิบเก้า
ยี่สิบเก้าสิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าหรือยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
ชัดนะนะ
เออนี่ขาวๆนะ
ยี่สิบเก้า
สิบแปดสิบเก้า
สิบกว่าไม่ใช่เหลือสิบหกไม่ใช่นี่
เออสิบหกกว่าสิบหก
สิบหก เอา
สิบเจ็ด
คนคนต่อไป ถ้าถ้าถึงยี่สิบได้ยี่สิบบาทแต่ไม่ถึง
มีกี่รอบ
รอบเดียว วันละรอบ
โอ้ย
คนหนึ่งรอบหนึ่งวันหนึ่งแต่ถ้ามาต้องมาพรุ่งนี้อีก เออเอาคนต่อไปใคร
เห็นคลิปตอนเช้า
เห็นไหม ไอ้วา
แนวหัวเลย
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
วาครับ
ชื่อจริงนามสกุล
มันจะเหลิมน้ำมุนทุครับ
เอ่ออายุเท่าไหร่
สิบครับ
สิบวันนี้ดอกี่ที
ห้าสิบครับ
อ้าวโอเคเริ่ม หนึ่ง
สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า
<laughs> ตกไม่ได้
หน้าจ้าเพื่อแม่ง
ไม่ได้
สุดท้ายเลย
นี่ชื่ออะไรเนี่ย
เด็กชายพัฒนพงศ์ครับ
นามสกุล
อินทรสา
ชื่อเล่น
แบงค์
มองมองมอง
แบงค์ครับ
อายุเท่าไหร่
อายุสิบเอ็ด
เอ่อจะดอกี่ที
ห้าสิบ
เริ่ม เอ้ยเดี๋ยวเองเปลี่ยนโค้ดดีกว่าว่ะเอาแบบหลังเท้าดีกว่าวะเนาะ เอาเข่ามันง่ายโพด
เข่าฉันเป็นชนะจุดละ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลังเท้าหลังเท้า
ยังไงอะ
นับใหม่เลยหลังเท้า
หลังเท้าเนี่ยหลังตีนอ่ะหลังตีน
นี่ เอาเข่าเอาแบบนี้อย่างเดียว นี่
พี่แบงค์เจ็บแผล
เรื่องมัน
เอาแบบตะกร้อได้ไหม
ไม่ได้
แบบตะกร้อได้ไหม
เอาคนเจ็บเขาก็ไม่ให้ลงนะคนไหนเจ็บเขาก็ไม่ให้ลงสนามคนไหนเจ็บเขาก็ไม่ให้ดอกคือกัน
แม่ไม่ต้องรีบเอาช้าๆไป
เอ้ยตก
อะไร
นี่ดูแล้ว ไม่ได้ ไม่ยี่สิบ สวัสดีครับ ชื่อ
วรากรผลจำรัดครับ
ชื่อเล่น
ไผ่ครับ อายุสิบสองปี
มอง
มองละ
โบกมือให้
บายบาย จบปะครับหยอกหยอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
น้องกี่ที
ห้าสิบ
เฮ้ยเฮ้ยห้าสิบเอาเลยหลังเท้านะ เอาเริ่ม <laughs> ตก
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้
โอเค
ไปนี่พรุ่งนี้ไทย
เอามานั่งมานั่งมานั่งมาทุกคนมานั่งมานั่ง มานั่งมานั่ง ชัด เดี๋ยว
มีคนโชคดีคนเดียวเลย
เออโชคดีอ่ะ โชคดี
นี่นั่งนั่งนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ นั่งหันหน้าไปทางนู้นนั่งตรงนี้ เอ้ยนั่งเรียงตรงนี้หันหน้าไปทางนู้น
ไปมานี่ไม่ได้คนเดียวหรอ
ชัด
ได้เป็นยี่สิบเดียว
นี่นี่เดี๋ยวให้คุย
มา
<laughs> อ้าว คนไหนคนแรก รู้สึกเป็นยังไงครับ
เหนื่อย
วันพรุ่งนี้จะมาอีกไหม เออมา วันนี้ได้กี่ที
สิบหก
สิบหกโอ้ย ว่ามา รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับ
สนุก วันนี้ได้กี่ที
เก้าครับ
เก้าโอ้ได้ได้เงินไหม ไม่ได้เอาพรุ่งนี้จะมาอีกไหม เออ <laughs> เฮ้ยคนนี้ได้ตังค์นี่หว่า เฮ้ยดอได้กี่เทียบวันนี้
สามสิบ
สามสิบโอ้ยพรุ่งนี้จะมาอีกไหม เออโอเค วันนี้ได้กี่ที
สิบหก
โอ้ทำไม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 ได้น้อยแหละ
เจ็บขาครับ
พรุ่งนี้จะมาอีกไหม
มาครับ
อ่าคนละทีนะวันละทีนะ ได้กี่ทีครับ
สิบสี่
สี่ พรุ่งนี้จะมาอีกไหม
มาครับ
เออโอเค
เสียตัวอะไร
อันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเดาะแบบจับบางทีได้หลวง
เอ้ยไหนบอกเปลี่ยนกติกา
เปลี่ยนอะไร
ว่าเออว่ะ
ให้จะให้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 ลองลอง ถ้าเดาะได้ยี่สิบทีได้ยี่สิบบาท
ได้แล้วนะครับผมได้แล้วนะครับผมโดดได้ร้อยทีครับ
อ่ะวันนี้ลาทุกท่านกันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ <laughs> ว่าจะมีใครได้เงินห้าร้อยบาทหรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับ <laughs> โอ้ย